เดี๋ยวมาลองตึกหน่อยครับ เมื่อกี้ได้เมื่อกี้ได้ไปตัวครับ แต่ดูแล้วก็มีตัวก็คือมีตัวเล็กๆอะครับ อื้อหือกัด อื้อหือ เห็นไหม เหยื่อลงมาจากหญ้ากัดเลยครับ ตัวไม่ใหญ่ โอ้โห ลูกปลากระเด็นลงมาเลยครับ แต่ตัวดีกว่าเมื่อกี้นิดนึง สูสีกันแล้วครับ ตัว ตัวพ่อพ่อปลา ดูเหมือนมันไม่มีอะไรกินนะครับ เหยื่อที่ใช้เป็นกบยางแก้คันนะครับ สีดำครับ โอ้ยเป็นปมได้ไงเนี่ย ยังไงก็ฝากผลงานของผมด้วยนะครับ กับกบยางแก้คัน กัดมันทุกตัว สุดยอดมากๆครับ ขอบคุณครับ